Only know you love her when you let her go.
มันก็ไม่สามารถ
สวัสดีครับคุณสุภาพบุรุษ
ครับว่าไง
ว่างกันอยู่หรือเปล่าครับ ผมปรึกษาเล็กน้อยอ่ะ
ว่าไป
ผมหาซื้อโคล่าอยู่ครับมีขายไหมครับ
โคล่า
ใช่กระป๋อง
โคล่ากระป๋องเหรอ
ใช่ครับที่เอาไว้กินนะครับผมชอบเป็นชีวิตจิตใจครับ
ไม่มีเลยครับ
อุ้ย โอ้แสดงว่าหายากจริงนะครับเนี่ย
ใช่ครับ
ขอบคุณมากครับ
ครับผม
ไว้เจอกันครับผม
ครับเจอกันครับ
ครับขอให้ได้โคล่าครับ
ฮะ อะไรนะครับ พูดอะไรหรือเปล่าอ่ะ
ขอให้ได้โคล่า
อ๋อขอบคุณมากครับตกใจหมด
ครับผม
เอ้า อาบน้ำมาอยู่ครับน่ะ
ใช่ครับ
โอ้ยผมคันมาเลยครับ
อาบด้วยกันไปเลยครับ
<laughs> ได้ครับได้ครับ
<laughs> เราเล่นเราเล่น
อ้าวเหรอ ก่อนหน้านี้ผมหนีออกมาเนี่ยที่สวนสนุกอะครับรู้จักห้องน้ำสวนสนุกไหมครับ
ครับผม
เขาก็จ้องจะล่อผมเหมือนกันครับเลยหนีมานี่ครับ
<laughs>
ไม่รู้เขาคิดอะไรกันอยู่ โชคดีครับ
โชคดีครับผม
มาเลยครับสุภาพบุรุษ ฮัลโหลไม่ใช่ครับ
ครับผมว่าไงครับ
โอ้ทำอะไรอยู่ครับเนี่ย
อ๋อยืนมองวิว
พอดีผมมีคำถามมาถามหน่อยครับ
ครับ
ไอ สิ่งที่มันเรียกว่ากระป๋องโคล่าครับมาหาจากไหนครับ ซื้อต่อได้ไหมครับมีไหมครับ
ตามตู้อะ
ไม่ใช่ไม่ใช่อย่างนั้นครับแบบเป็นกระป๋องเลยครับเป็นกระป๋องเลยครับกินดื่มเป็นในกระป๋องเลยครับ
ไม่มีครับมันต้องไปกินตามตู้อ่ะคุณ
อื
20 บาท
มเหรอครับ แต่ อย่างนี้นะพี่อย่าไปบอกใครนะ
ฮะ
มันมีตำรวจคนหนึ่งอ่ะ มันอวดผมอ่ะเป็นกระป๋องอ่ะโคล่าเลย
มีด้วยเหรอคุณ
เออผมหาซื้ออยู่เนี่ย
ไม่มี
หาไม่ได้
น่าจะมีตามตู้อย่างเดียวครับ
ผมไปเจอกับตัวเลยเป็นกระป๋องเลย
น่าจะเป็นของเขาแบบ ฝ่ายเดียวเปล่า
เขาบอกเก็บเป็นคอลเลกชันแล้วผมก็พยายามหาซื้อเขาก็บอกว่าเขารับซื้อ
อ่า อ๋อไม่มีเลยครับไม่มีเลย
ใช่ โอ้ขอบคุณครับพี่ชาย
ครับ
โชคดีครับ สัตว์ <coughs> นกบินล่าพื้นไอ้สัตว์แปลกๆนะ พี่ชายพี่ชายครับคุณสุภาพบุรุษ
ว่าไงพวกมีอะไรเหรอ
อ่า <coughs> ผมฉันขอถามนายหน่อยได้ไหมอ่ะ
ได้สิมีอะไรอะ
สักคำถามอ่ะมีโคล่าในตัวไหมอ่ะกระป๋องอ่ะ นายพกมาบ้างหรือเปล่า
โคล่าหมายถึงโค้กเหรอ
ใช่แล้วแบบกระป๋องอ่ะที่พกดื่มอ่ะ
ไอ้ตายไม่มีฉันจะไปเอาโคล่ามาจากไหนอะพวก
โอ้ อ่าหาซื้ออยู่เหมือนกันอ่ะหาไม่เจอสักทีอ่ะพอดีมีคนรับซื้อมันอยู่อ่ะในราคาที่แพงมากเลยพวก
จะไปทำอะไรกระป๋องโค้กเนี่ยนะ
ใช่แล้วนำไปขายไงถึงจะเปล่ายังไงมันก็ยังมีคุณค่าของมันอยู่อ่ะกระป๋องโคกอ่ะ
ไอ้ตายมันมีราคาจริงแล้วเนี่ย
ใช่แล้วยิ่งมีเป็นลิตรละบอกเลยอ่ะของดีดื่มได้ด้วยอ่ะ
ที่ฉันไม่เคยรู้มา
พวกตำรวจเขาเก็บไว้กินเหมือนไวน์อะมั้ง
ฉันไม่เคยรู้มาก่อนเลยว่ากระป๋องโค้กมันมีแล้วจะหาจากไหนพวกกระป๋องโค้กที่ว่า
อ่ะหาซื้ออยู่เหมือนกันอ่ะหายากมากเลยแล้วก็หาซื้ออยู่เหมือนกันอ่ะ
ขาย
ฉันไม่รู้ที่มาหรอกนะแต่ฉันว่ามันน่าจะมีคนมีอ่ะแล้วเก็บอยู่อ่ะแบบสะสมเป็นของส่วนตัว
ราคามันขายยังไงพวกนายพูดบอกฉันฟังได้มา
โอ้ เรื่องราคาเนี่ยมันต้องไปติดต่อส่วนบุคคลน่ะแล้วแต่คนมากกว่าชื่นชอบในสิ่งนี้มากแค่ไหนนายเข้าใจหรือเปล่า
อ๋อ
อืมใช่แล้วอ่ะ
ให้ตาย
ราคามันอยู่ที่คนชอบอ่ะมันไม่ได้อยู่ที่การตลาดอ่ะอย่างของฉันเขารับทีละ 6-7-8 พันอ่ะประมาณเนี้ยขวดเดียวอ่ะ แต่มูลค่ามันจะตกตรงที่ไม่มีดื่มนะมันจะเป็นแค่เขาได้ช่างเท่านั้นเลยครับไม่มีลิตรอยู่ข้างในนั้น
แล้วมันจะไปทำอะไรได้วะเนี่ยไอ้โค้กที่ว่าเนี่ย
คนเรามันชอบต่างกันนะพวกต้องเข้าใจหน่อยอ่ะ
ตายเถอะ ฉันจะลองถามดูให้นะเผื่อมีคนมี
ได้ อุ้ยอาจจะเป็นคนสอบถามให้เลย
แต่ฉันก็อยากจะรู้เหมือนกันนะ
เอางี้นี่เอาเบอร์ฉันไปนี่อย่างเงี้ยติดต่อสะดวกเลย
ว่าแต่นายชื่ออะไรพวก
ฉันสกุลอ่ะ ฉันสกุลน่ะได้ยินหรือเปล่าฝนมันตกหนักอะไปคุยกันข้างในไหม
เออ เดี๋ยวแป๊บนึงนะฉันขอเก็บรถก่อนแล้วกัน
ได้ตามสบายเลยฉันรอข้างในอู่นะ
ถ้าตายฝนตกหนักเป็นบ้าเลยนะ
ใช่ฉันกลัวจะเป็นไข้หรือเป็นสังคังด้วยแม่งอันตรายเป็นบ้าเลยพวกฝนอ่ะ
ตายฉันไม่อยากเป็นสังคังเลยฉันเพิ่งหายพวกให้ตายสิ
<laughs> เจ็บใจเป็นบ้าตอนฉันเป็นก็เป็นเหมือนกันนะลงทะเลไม่ได้เลย
ฉันเกาจนถลอกหมดเลยให้ตายสิ
แสบ ตอนนี้ฉันยังมียูริครีมอยู่เลยไอ้เวนมันติดตัว
มันเอาไว้เตือน
ต้องทกตลอดอ่ะ
เอาไว้เตือนใจนะว่าเราเคยครั้งหนึ่งเราเคยมีความทรงจำดีๆเกี่ยวกับพวกนี้นะ
<laughs> ถูก เออใช่นายพูดถูกนะแล้วนายชื่ออะไรอ่ะไม่รู้จักเลย
เออฉันชื่อสโมกกี้พวก
โอ้สโมกกี้ยินดีรู้จักอ่ะฉันสกุลอ่ะ
เช่นกันนะ แต่นาย ฉันอยากจะรู้ว่าไอ้กระป๋องโค้กที่นายว่านี่คือส่วนมากคนเข้าไปทำอะไรกันนะ
อ่า คอสะสมน่ะเป็นคน สิ่งที่ชอบส่วนบุคคลน่ะนะจ๊ะเปล่า
สะสมเนี่ยนะมัน่
ใช
หายากหรือไงอ่ะ
ตำรวจเขามีเงินจะตายนะไม่รู้ว่าเงินเดือนเขาเป็นมงเป็นหมื่นนะคิดดูดิพวกเขาคงไม่เอาเงินไม่รู้จะเอาเงินไปใช้กับอะไรอะมั้ง คอลเลกชันพวกเนี้ยตำรวจชอบจะตาย สิ่งหายากอะ
สะสมกระป๋องโค้กเนี่ยนะตายสิ
เออ มันแปลกตรงไหนอะพวกนายไม่มีสิ่งที่ชอบหรือไงอะแบบเป็นสิ่งของอะสโมกกี้
เป็นสิ่งของก็มีนะพวกก็มีนะ แต่ว่าฉันไม่เข้าใจว่าเขาต้องชอบกระป๋องโค้กด้วยตายสิ
เอาสิ่งนี้มันเป็น rare item นะในประเทศนี้ไงพวกสโมกกี้เข้าใจหรือเปล่า
ตายถ้ามันหายากแล้วคนก็จะไปหามาจากไหนเนี่ย
ไอ้นี่ฉันก็ตามหาอยู่เหมือนกันนะถามคนไปทั่วไม่มีใครรู้สักคนเลยไปว่านายก็ต้องขึ้นราคาพวกนั้นได้ไงยิ่งมันหายากเท่าไหร่อ่ะนาย get ไหม
เคยมีคนมีไหมอะพวกที่เนี่ย
โอ้มีฉันไปเจอมากับตาเลยอ่ะเขาบอกให้ถือเท่านั้นฉันลองจับเท่านั้นแหละ สนิมเขอะเลยอ่ะเก่าขนาดไหนนายลองคิดดูสโมกกี้
ให้ตายเธอต้องเป็นของที่หายากใช่ไหมที่เนี่ย
ถูกมันหายากเป็นบ้าฉันตามหาไปทั่วยังไม่ได้สักกระป๋องเลยลองคิดดูสโมกกี้
ที่จะขายกระป๋องละหมื่นจะมีคนซื้อไหมเนี่ย
มันอยู่ที่การพูดคุยของพวกนี้นายลองคิดดูสโมกกี้
นะ มันก็ถูกของนายนะพวก ที่การพูดคุยจริงๆอะไร
ใช่สโมกกี้ฉันว่าเราต้องรีบหน่อยฉันมีคดีที่ต้องไปที่สถานีในเมืองอะสถานีตำรวจอะ นายเอาเบอร์ฉันไปก่อนไหมสโมกกี้
อ๋อ ก็ได้
มีเรื่องนิดหน่อย
สิได้เป็นตำรวจหรือเปล่าเนี่ย
ใครอะ
นายอ่ะ
ไม่นะฉันแค่มีเรื่องคดีกับผู้หญิงนิดหน่อยเขามาพูดจาทำให้ฉันขวัญเสียเขาอ้างตัวเป็นเจ้าหน้าที่ฉันก็เลยแจ้งความซะเลยมีหลักฐานด้วยแหละ
ตายเถอะ
เฮ้ยฉันไม่ได้จริงจังอะไรหรอกฉันแค่อยากให้เขาได้บทเรียนนิดหน่อยไม่ได้คิดเงินมากหรอกสัก3-4-5 หมื่นอะไรเงี้ยมั้ง
ก็ตามนั้นนะพวก
นายจดเบอร์ฉันไปสิสโมกกี้แล้วทักมาแล้วว่าสโมกกี้ด้วย
ได้ ได้ บอกได้เลยบอกเลยพวก
27346อ่ะสโมกกี้ฉันต้องรีบหน่อยเดี๋ยวเจ้าหน้าที่เร่งแล้วไม่มีงานอีก สมเลยเขาต้องการอ่ะฉันเลยหาอยู่
ถ้าฉันหาได้ฉันจะติดต่อนายไว้ละกันนะพวกนะ
จัดมาเลยสโมกกี้ฉันก็ขอตัวก่อนแล้วไปดำเนินคดีอ่ะไม่งั้น
โอเคพวกโอเคไว้เจอกันแล้วกันนะ
มีเรื่องอีกยาวเลยเจอกันอ่ะ โชคดีพักพวกโอ้
เจอกันพวก
เจอกันครับ
แก๊งพวกนายเหรออยู่กันเพียบเลยอ่ะ
นี่พวกฉันเองนะ
ใช่
โอ้โห
ไม่มีอะไร อ่ะ
Yo, what's up?
Yo what's up
โอ้ แก๊งพวกนายดูเกรงขามเป็นบ้าเลยอ่ะฉันเริ่มกลัวแล้วนะสโมกี้
ตายพวกเรา
พวกฉันไม่มีอันตรายอะไรหรอกนะพวกไม่ต้องห่วง
ใช่
อ๋อโอเคแล้ว
ไปแล้วพวกไปเจอกันนะ
ฉันต้องขอตัวก่อนแล้วอ่ะเข้าเมืองอ่ะ
โอเคพวกไว้
bro
เจอกันพวกเจอกันเจอกัน
โอเค bro ไปเจอกันพวก
เจอกันพวก เจอกันครับ
โย่ไอวี่หรือเปล่า
อันนี้เป็นไร
ไอ้นี่หรือเปล่าเฮียอะไรวะกลัว
ไม่ได้ นะนะนะ
ไปไหนหรือเปล่าเข้าเมืองไหมครับว่าไงอ่ะคุณผู้หญิง
เปล่าเราแค่จะมาแบบเราจะมาเผยแพร่อะแบบเขาเรียกว่ามันเป็น
ว่า
หลักชุดคิดแบบว่ายึดเหนี่ยวจิตใจอ่ะนายสนใจไหม
คุยที่ร่มไหมครับคุยที่ร่มไหมคุณผู้หญิงไปคุยที่ร่มดีกว่า มีเบอร์ไหมครับผมติดต่อพอดีผมนัดกับคุณตำรวจไว้ในเมืองว่ามีเรื่องใหญ่
อุ้ย อ๋ออ๋อถ้างั้นไปเลยครับไม่เป็นไรไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรมันไร้สาระมากเลยฮะ <laughs> มันไร้สาระมากเลยฮะ
เอาผมติดต่อได้นะ อ๋อ แหมมันไม่มีเรื่องไหนไร้สาระหรอกครับถ้าเราไม่ได้ลองคุยกันนะคุณผู้หญิง
อ๋อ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 
จริงไหมล่ะ
ไม่เป็นไรฮะไม่เป็นไรงั้นคุณวิระคุณไปเลยฮะไม่เป็นไรมัน
เอาไม่เป็นไรล่ะผม
ค่อนข้างไร้สาระมากเลยฮะ
เอาไม่เป็นไรนะผมรอเขามานานแล้วให้เขารอมั่งดีกว่า
อ๋อ
คุณผู้หญิงชื่ออะไรนะ
อะไรกระป๋อง
อ๋ออ๋อผมชื่อแกงอ่อมครับ
อะแกงอ่อม
ใช่ใช่ผมชื่อแกงอ่อม
ผมสกุลครับยินดีรู้จักครับ
ลุงจะโม้คือไง
สกุล ได้ยินหรือเปล่าคุณยอม
อะไรนะอะไรนะคุณ
สกุล
นามสกุลผมเหรอ
สกุลผมครับสกุลผมชื่อสกุลครับใช่แล้ว
สกุลอ๋อคุณสกุล คุณพระ
ใช่ครับคุณผู้หญิง
โอเคคุณสกุล
ทำไมเหรอครับชื่อผมมันจำยากเหรอ
ไม่ไม่ไม่ผมค่อนข้างศรัทธาในชื่อคุณอะ
อะ
คุณพอจะแบบว่าลองฟังแบบว่าหลักยึดเหนี่ยวจิตใจของผมไหมพอดีผมอะ
ได้นะได้นะคุณชะออม
พอดีว่าผมแบบ มีหลักอันเนี้ยยึดเหนี่ยวจิตใจแล้วทำให้ผมมีสติมากขึ้นในการใช้ชีวิตน่ะ
อ๋อ
ใช่ใช่
มันเป็นยังไงหรือผมไม่เข้าใจ
ก่อนที่นายจะทำอะไรอ่ะไม่ว่านายจะขับรถหรือว่านายจะทำอะไรก็แล้วแต่ นะ
ทำไมกูเมี่ยมเหลืองเชียว
นายต้องท่องคาถาหนึ่งคาถามันจะทำให้นายมีสติมากขึ้นเว้ยเราจะจดจ่อกับสิ่งสิ่งนั้น
มันพูดว่ายังไงหรือคาถานั้นน่ะ
เรานายต้องตั้งสตินะนายพนมมือขึ้นมาใช่ไหมเสร็จแล้วนายก็พูดออกมาดังๆว่า
อ่า อ่าฮะ
อูมาสิกดา
เดี๋ยวเตรียมรถ
อะไรนะ
อูมาสิกดา
ขออีกทีได้ไหมอ่ะจำไม่แม่นเลย
แต่ต้องพูดว่าอูมาสิกดา
โอ้
ใช่
อุมาซิกาดะอะไรนะ
อย่าอย่าอย่าอูมาสิกดา
มันเป็นภาษา
มันคือภาษาเทพอะนายไม่ไม่มันคือภาษาเทพเลย
ญี่ปุ่นหรือเปล่า อ๋อภาษาเทพเหรอ
ใช่ใช่พอแบบนายจะทำอะไรมันจะมีสติมากขึ้นอย่างนายจะขับรถมันก็จะมีสติมากขึ้น
อืม อืม ความหมายล่ะคาถานั้นน่ะ
มันไม่มีความหมายครับมันเป็นภาษาเทพ
มีความหมายว่า อืม มันช่วยเรื่องอะไรนะ การตั้งสติให้ดีหรือ
ใช่ใช่ใช่มันทำให้เรามีสติมากขึ้นเพราะว่าแบบก่อนเราจะท่องใช่ป่ะเราก็ต้องฉุกคิดหลายอย่าง
อืม โอ้ อูไมนี่มันแปลว่าอร่อยไม่ใช่หรือในภาษาญี่ปุ่นอ่ะ แปลกๆนะ หรือว่าฉันไม่ได้อยากลบหลู่
ไม่ใช่มันไม่ใช่อูไม มันคืออูมาสิกดะ
อ๋ออูมาโอ้โทษทีโทษทีโทษที
อูมาสิกดะ ใช่แบบ
โทษทีที่ลบหลู่ไม่ได้ตั้งใจอ่ะ
คือแบบว่ามันมีสติขึ้นเพราะอะไรรู้ไหมนายเพราะว่าก่อนที่นายจะท่องอ่ะนายก็ต้องคิดในใจแล้วว่าไอ้เหี้ยมันแปลว่าอะไรวะ
อืม
ใช่
ใช่ผมคิดแล้วใช่
ใช่ใช่ใช่นั่นไงมันเลยทำให้เรามีสติมากขึ้นไงว่าเราแบบเฮ้ยเรากำลังทำอะไรอยู่วะเราพูดอะไรวะเนี่ยอย่างเงี้ยนาย
อืม อ๋อ แล้ว
ใช่
อ๋อ
ใช่ใช่ใช่เนี่ยหลัก
แล้วทีนี้ผมรู้ความหมายแล้วมันก็จะไม
มัน
่ตั้งคำถามแล้วหรือเปล่า
ไม่มันอ่ะมันไม่มีความหมายไงนายถึงต้องตั้งคำถามทุกครั้งที่นายจะพูดว่าแบบเอ้ย
อืม
มันแปลว่าอะไรวะอย่างเงี้ยนาย
อืม
ใช่ใช่เนี่ย
อ๋อ
นายจะขับรถเข้าไปในเมืองใช่ไหม
ใช่ฝนตกหนักด้วยอ่ะเป็นอันตรายอ่ะ
แต่อย่าลืมท่องนะ อ่าเนี่ยดีเลยดีเลย
ก็กลัวลื่นเหมือนกัน
นายอาจจะท่องก่อนสตาร์ทรถสักทีนึงว่าแบบโอมาสิกดะหนึ่งทีแล้วนายก็ฉุกคิดว่าแบบเฮ้ยเชี่ยเราพูดทำไมวะ
เอ้า ได้ได้สิได้สิได้สิได้
เราท่องทำไมวะแล้วมันแปลว่าอะไรวะอย่างเงี้ยนาย
อืมเข้าใจแล้วล่ะคุณผู้หญิงอืมขอบใจมากเลยเป็นสิ่งสิริมงคลมากเลยอ่ะ
โอเค ได้ได้มันเป็นสิ่งยึดเหนี่ยวจิตใจเราน่ะใช่ใช่ใช่เราไม่เคยเข้าโรงพยาบาลเลยนะเราแบบเราแบบสุขภาพร่างกายแข็งแรงมากเลยเพราะว่าเรามีคาถาเนี่ยคอยแบบเตือนใจเราไง
อุมาสิกดะ ฮะ อืม แล้วครับผมเจอคุณผู้หญิงที่โรงพยาบาลนี่จะพูดว่าไงดีอ่ะหรือว่าไม่มีทางเลย
ไม่มีทางเลยนายเราแบบรักษาสุขภาพดีมากจริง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 
อืมอย่างนี้นี่เองอย่างนี้นี่เองอืม โอ้ยสุดยอดสุดยอดเป็นคาถาที่สุดยอดนั้นขอตัวก่อนแล้วกันนะเจ้าหน้าที่จะรอนาน
ได้ได้ครับได้ครับไว้เจอกันครับ
เจอกันครับคุณชะอม
อ่ะอ่ะ
อ่ะชื่ออะไรนะชะอำใช่ไหม
แกงอ่อมแกงอ่อมครับแกงอ่อม
อ๋อโทษทีพอดี
โอเค
นึกถึงคาถาของคุณอยู่คุณผู้หญิง
อ๋อใช่ใช่เฮ้ยดีเลยดีเลยเนี่ยแหละค
ใช่มันต้องจำอ่ะใชุ่
ณต้องแบบท่องไว้นะจำไว้ติดติดไปคุณไปบอกตำรวจด้วยก็ได้นะ
ใช่ ได้ครับคุณผู้หญิง ฮะ อ่ะได้ได้สิได้สิไม่มีปัญหา
โอเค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 
เอ๊ะผมเบิกรถมันหรือยังอ๋อนั่นรถผมเองโชคดีครับ
โอเคครับเจอกันครับ
อุมาซิกดะ
เออดีมากดีมาก
เลอะเทอะไอ้ เลอะเทอะกว่ากูอีก